กัดเด็กคนหนึ่งแต่เด็กคนหนึ่งใช้ไม้ตี แล้วผีก็บอกไม่ใช่เด็กคนหนึ่งเอาผีไปจุ่มน้ำเย็นเลยจุ่มน้ำกระดอง เย็น
เราเย็น
อืม
โอเค แล้วยังไงต่อ
เสร็จแล้ว
เอ้า
โง่
ไม่จบเย็นแล้วยังไงต่อแล้วเย็นแล้วก็ต้องมาจุ่มป้าดิ เย็นเย็นแล้วก็ต้องมาใส่เสื้อผ้า
ไม่ได้ มาอ่านแล้วก็มา อย่างเงี้ย
ทำไงไม่เอาผีเอาผีไอ้นี่ดีกว่า ผีที่ เอาผีกุ๊กกูอ่ะ ผีกุ๊กกู
กูน่ากลัว
ไม่เป็นไร
เออกลัวไงอ่ะ
แล้ว ผีกูไม่ได้เป็นเล่าเรื่องตลกนะ
อืม
มันเป็นแบบไหนเอา
เรื่องน่ากลัว
อืม
มาเป็นนักหัวกลัวก็เอา ผีกุ๊กกูทำไง
เอาจริงนะ
เอาจริงผี
อืม
ยาวเลยนะ
กุ๊กกูเอายาว
อืม
ยาวเลยนะ
ยาว
อืม
อยากฟังยาว
มีเด็กคนนึงอ่ะ
อืม
ไม่รู้ตึกตัว
อืม
ผีอ่ะกินไปแล้ว
อืม
แล้วพ่อแม่ไม่รู้
อืม
ไม่ใช่ พ่อแม่เด็กอ่ะเขาโตเป็นผู้ใหญ่แล้วพอ
อืม
เขาอ่ะเขาเจอผีกุ๊กกูเขา รีบไปหยิบโบแล้วก็ตรวจเลยแล้วพอเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วว่า
อืม
สวดยังไงยังไม่ได้เคยได้ยินเลยลองสวดมนต์ให้ฟัง
เขาตรวจแล้ว
สวดแบบไหนสวดแบบไหน
ผีกุ๊กกูก็ยังไม่กลัว
เอาสวดมนต์ให้ฟังที่สวดแบบไหนไง
แล้วเขาก็ไปเปิดไฟใหญ่ให้ผีกลัวผีก็ไปแหละ
อืม อืม
สวดมนต์ยังไม่สวดมนต์อะไรสวดมนต์ให้ฟังก่อน
เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ละกลัว ไม่ได้เล่าให้แล้วมาผีกุ๊กกูโอ๊ยอยากเล่าเรื่อง
เรื่องอะไร
แวกกูแล่
แดกคูล่าอธิบายแดกคูล่าอยากฟังแดกคูล่ามันคืออะไร แดกคูล่า มาแดกคูล่ายังไม่เล่าเลยเล่าพรุ่งนี้ อันนี้จบหรือยัง หมดหรือยัง
กินผีมังกร มันกินก็ อย่างเงี้ยมันกินคนด้วย กินขนม กินตุ่ม แค่นี้ เนี่ย มันกินขนมมันกินขนม
อืม แล้วเขากิน เลย
มันกิน
นี่เขาเอาซองกาแฟกับซองกาแฟกับซองอะไร ซองกาแฟกับซองโอวัลตินอย่างของย่า
เนี่ยทำ
เอาเรื่องผีให้จบก่อนดีกว่า
เอายังไม่จบเลยมันพอน้องมุกใช้เท้าเตะมาแล้วมันไปไหน
ไอ้ก็ คนก็เจ็บ
อ้าวเตะผีไปคนเจ็บแล้วผีเจ็บนี่ ไม่ได้หรอก
ถ้าคนก็โดนใส่ชุดผีอะ
อ๋อใส่ชุดผี
เจ็บไงมันทะลุมันก็ เจ็บ
แต่กลัวผีไม่เอาแล้วเอาเรื่องไอ้นี่เรื่องที่แบบวันนี้คุณครูสอนอะไรบ้างอยากฟัง
ไม่รู้
สอนเพลงอะไร
เรื่องผีพวกเราคือไม่แต่เรื่องผีน่ากลัว
เอา
เฮ้ยเรื่องผีตลกเรื่องผีตลก
เอาผีตลกดีกว่าผีตลก
อ๋อ อ่า
ผีตลกว่าที่เด็กคนเป็นผีอะเข้าไปในตูดเด็กคนนึงเนาะเด็กคนนึงอะ
ไม่เข้าไม่ได้
ไม่ใช่มันเป็นวิญญาณเขาเนี้ย
อืม
วิญญาณเข้าไปในตูดแต่มันทะลุได้ทุกอย่างเลยวิญญาณมันทะลุเข้าไปในตูด
อืม
ฉี่ปวดฉี่ป่ะ
อืม
คนบอกไม่ใช่
ไปฉี่ก่อนไปฉี่ก่อน ไปฉี่ก่อน
คนบอกไม่ได้คนก็บอกว่าเจ็บอ้วนเลยก็เอาขี้ออกมากินเลย
อืม
แล้วเลยตกลูก
อืม
จบยัง
จบเลย
อุ้ยเอาใหม่งั้นไม่เอางั้นเอาผีอะไรดีผีตลกเดี๋ยวเอาผีร้องไห้
อืม